สวัสดีครับวันนี้แมนจะพาทุกคนมาลองกล้องของ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับว่ากล้องถ่ายวิดีโอกันสั่นเป็นยังไง แล้วก็เสียง Record วิดีโอเป็นยังไงนะครับ พร้อมกับเราจะมาเที่ยว unseen อำนาจเจริญพร้อมกันพร้อมแล้วตามแมนมาเลยครับ และที่ unseen ของจังหวัดอำนาจเจริญที่แมนว่านะครับ ก็มีชื่อว่าเกาะจิตรกูฏนั่นเอง ซึ่งก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงด้านหลังของแมนแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงเป็นระยะระยะทางประมาณกี่กิโล โอหมี
ครึ่งโลครึ่งโล
ประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ หรือ หนึ่ง กิโลครึ่งๆเกือบ สอง โลกันเลย เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน เราไปดูบนเกาะกันว่าเกาะแห่งนี้มีมีอะไรข้างในบ้างนะครับ มาเลย
นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของเกาะจิตรกูฏจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เกาะแห่งนี้จะถูกโอบล้อมไปด้วยน้ำนะครับ ทุกทิศทางเลย แล้วถ้ามองจากมุมสูงนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเกาะจิตรกูฏแห่งนี้นะครับ มีลักษณะเด่นคือเป็นรูปหัวใจนั่นเอง พร้อมแล้วนะครับ ก็ไปที่เกาะจิตรกูฏกันเลย พอเรามาถึงที่เกาะนะครับ ก็ทางเข้าตรงนี้เนาะจะเป็นเราจะสามารถมองเห็นเทวาลัยได้จากตรงนี้ แล้วก็พอเราเหลือบไปดูขวามือของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีบ่อน้ำบาดาลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินเนาะ ก็มีข่าวว่านะครับ ตอนน้ำท่วมใหญ่เนาะน้ำท่วมแบบหายไปทั้งเกาะเลย แต่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่เล่าต่อๆกันมาแค่นั้นเองนะครับผม
ข่าวและที่อยู่ด้านหลังแมนนะครับ ก็คือเทวาลัยนะครับที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับแลนด์มาร์คหรือเกาะกลางน้ำแห่งนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน
นี่ก็คือทางที่จะนำเราไปสู่เทวาลัยนะครับ ก็ด้านในเทวาลัยนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปสามองค์ด้วยกันเนาะ
และนี่ก็คือรีวิวกล้องนะครับวิดีโอจาก iPhone สิบสอง Pro Max ของเราเป็นยังไงคอมเมนต์ down below ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลาหกโมงยี่สิบนะครับผมแสงก็คือแสงหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในวิดีโอเป็นยังไงแมนไม่รู้เนาะเดี๋ยวเรารอไปดูพร้อมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ